อ่าพี่ต้องดูแล ดูแลพี่ก้อยด้วยน้องสิ
ค่ะ
โอ้ยใครไม่ให้ถ่ายล่ะอันนี้คืออะไรกันเนี่ย อ๋อก็เลยอย่างนี้มาเลยเหรอ เฮ้ย
จ้ะ
ไปต้ม
เอา ไล่สดบ่หรือจังใดนี่
จะถ่ายด้วยไหมครับจะถ่ายกับน้องใช่ไหม
ถือว่าอยู่เสียงอีสานแห่นั่นบ่
ประกล้าศตอบ
นั่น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  อันนี้เราก็ยังย้ายไปอยู่อันนั้นรัตนศิลป์แล้ว
อืมบอกดีเนาะ
แล้วพอมีใครรู้จักรัตนศิลป์ไหมว่าสุดระหว่าง
อยู่สมองแล้วค่ะไปสมองเนาะ
บ่มีสังกัดเป็นปะ
แม่นจ้าบ่มี
ก้อยชลนีไม่มีสังกัด
ไม่มีค่ะไม่มี
คาดว่าไม่นานจะมาอยู่เสียงอีสานแน่นอน
จริงหรือไม่
เราวุ้นเสียงเป็นอุดร ถ้ามาอยู่เสียงอีสาน
โอ้ยตื่นเต้นหลายมื้อนี้
ถ้ามาอยู่เสียงอีสานจะหามาอะไรคนใหญ่ๆมาให้อยู่
นอกจากรับเชิญมานี้เราก็จะไปใส่อีกรับเชิญอีกเลย
เอ่อวันที่วันที่สิบเจ็ดค่ะของไอ้เบิ้ลปทุมราชค่ะ
สิบเจ็ดไป สิบเจ็ดละสิบต่อไปบัดนี้
สิบแปดเป็นงานอีซูซูจ้ะ แล้วก็งานลานเอียงนะหนูจำบ่ได้มันหลายหมองอยู่ค่ะ
เดือนนี้ยาวเต็มมาปีใหม่เลยมั้ง
กับว่าท่านได้เต็มจ้ะกับพ่อมี
กระแสข่าวที่ว่าประถมระเบียบเสียงอีสานมันจะเป็นแฟนหน่อยคือยังไม่มีเห็นไหม
ยังค่ะยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีสังกัดใดเลย
ยังไม่มีสังกัด
ให้หน่อยให้หน่อย เขาเขาบอกว่าจะไม่มีสังกัดใดเลย
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่มีสังกัดใดเลย
ผมจีบทั้งวันแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นข่าวลือทั้งนั้นเลย
มาอยู่กับเฮียเถอะมาอยู่กับเฮียเถอะเชื่อเถอะเฮียจะ
อ่า
อา
ดูแลอย่างดีเลย
อาจจะถามพี่หน่อยว่าอยากได้ก้อยชนีมาสังกัดไหม
อะไร อะไรนะครับ
ถ้าได้ก้อยชนีมาประกบคู่กับนกเกอร์จะโอเคมากเลยไหม
ผมว่าเคมีก็ตรงกันมากเลยนะเมื่อกี้จะดูบนเวทีจริงๆตอนที่เล่นตอนที่เล่นลำเรื่องนะครับน้อง
คุณรู้นะอ้ว
ใช่ มาเถอะ
น่าจะอะไรเขาอยู่เมืองอุดร
<laughs> ใช่ อุดรน่าอยู่นะ ผมจำคนนี้ได้แล้ว <laughs> ผมผมรู้แล้วคนนี้เป็นใคร <laughs> อ่า น้องผมเห็นด้วยนะผมฟังด้วย
ได้ฟังอยู่ใช่ไหม
<laughs> วิ วิเคราะห์แบบว่าเอ้าทำไมรู้
จริงไหม
<laughs> ไม่กล้าพูด <laughs> รอดู รอก็เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์
ก็คือตอนนั้นตอนนั้นคือคือเราคุยคุยข่าวเรื่อง
<laughs> ครับ ครับ
rebrand ของเสียงอีสานได้ได้ดูคลิปนี้ไหม
ครับ ใช่นั่นแหละฮะที่ดู
มันมันมันน่าจะเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่บอกว่าอดีตมันดังมาได้ยังไง
เออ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 แต่
ซึ่งผมก็วิเคราะห์ตามเองมัน
แต่ที่จริงพูดไม่หมดนะ
ไม่หมดใช่ไหม
ใช่ก็เลยพูดมานิดนึง
ครับ
แต่แต่ด้วยความตั้งใจเราเรามองเห็นศักยภาพของเสียงอีสานคิดว่าจะไปได้เพียงแต่ว่า
ครับ ผมก็มองในมุมนั้นเหมือนกันแต่ว่าผมยังต้องปรึกษาละผมเจอกูรูตัวจริงเดี๋ยวมีอะไรปรึกษากันหน่อยนะครับแนะนำผมได้ตลอดเลยนะครับยินดีมากเลยครับ
ยินดีมากๆเลย
เขินแล้วเนี่ย
วันนี้มีโอกาสมามามาดูเสียงอีสานคือเป็น
ครับ
production ที่ใหญ่มาก
อืม
หมอลำน่าจะมาแนวนี้ต่อไปหมอลำจะมาแนวนี้
ครับ อืม ในมุมมองของ
จริงๆมันมันจะย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปี
ครับ
ย้อนหลังคือหมอลำจะไปตามโรงหนังสมัยก่อนเพชรพินทองพินแคนเฉลิมพล
อา ครับ
คือตอนเนี้ยเนี่ยที่แรกที่ที่เจอ มันจะย้อนกลับมาแบบนี้อีกเพราะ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 
อืม แสดงว่าผมพอจะคลำทางมาเจอบ้าง่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช ใช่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 คือหมอลำพอมาเจอโควิดมันจะมาแนวนี้หมดเลย
อืม
อาจจะเป็นเหมือนกับโรงเบียร์เหมือนกับอะไรสักอย่างมันจะเข้ามาใช่ไหมเราเก็บบัตรอาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเนี้ย
ครับอืม ครับ ใช่ ครับ
คือเปิดให้คนเข้ามา
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้
แล้วในมุมมองของ อันนี้ครับ แล้วอนาคตมันจะ ควรจะต่อยอดไปทาง
คือหมอลำมันจะท่อนกับแท่นไปอย่างเงี้ย
กระท่อนกระแท่นไปอย่างงี้
ในบรรยากาศหน้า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 งาน
หน้าช่วงโควิด อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
จนกว่ามันจะเหลือประมาณสักไม่ถึงหลักพันอ่ะมันถึงจะเข้าสู่ปกติ
อืม อืม
คือคือใช้เวลา
ใช้เวลาเนาะ
อ่าเดี๋ยวปิดเลยก่อน
ใช่
ยืนยันว่ายังไม่มีสังกัดครับ
ไม่มีครับ เออ
ก้อยชลินีครับ
อืม
แต่ก่อนอยู่ศิลปินภูไทยจะไปอยู่ระเบียบ
พี่ป๊อป เดี๋ยวเรา
สิได้บ่
เอา พ้อกันก็สิขอหอมเลยบ่ ถ้าได้หอมแล้ว บ่แม่นสิไปมีสาวอื่นบ่น้อ
อ้ายบ่มีผู้สาวคนอื่นดอก
บ่เชื่อดอก
น้องอ้วงามปานนี้ อ้ายฮักเดียวใจเดียว บ่กล้าที่น้องอ้วไปใส่ดอก
อุ อ้วบ่เชื่อดอก
นานนับปีที่พี่นี้จากบ้านมา คือเห็น แต่หน้าสาวธิดา ทุกเต้าคำ
จริงบ่นอที่กล่าวที่คิดถึงสาวอยู่นำนี้นำบ่แม่นมาโลแต่คำให้สาวทะลำจนช้ำอุรา
บ่ฮักอ้ายก็บ่เว้า บ่เอาอ้ายก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญา จะหวนมา แต่งงา
เจอหน้าก็ว่ารักรักน้ำต้มผักพี่ก็
น
ว่าหวานอีกหน่อยเธอนะไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าคม
ชั่วนาตาปีอ้ายบ่นี้รอกเอวกลม ผ่านมาขอชื่นขอชมให้อายพี่รมที่ได้บ่นา
บ่ได้ ดอกพี่มันบ่ดีแม่น้องสิว่า
อีเมเป็นบ่อยู่ดอก
ให้คอยถึงวันวิวาก่อนพุ่นนาคอยชื่นกะม
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุมพิษคงที่บ่มองมน
น ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
จึงสุขก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี
กอดหน่อ่ยหอมนิดนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกลียดคนขี้ที่พี่ขอนี้เจ้าไกล
แสนอ่อนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้อง เบา
ไอสัญญา
ๆ
จากใจจริงของไอเรื่องน้องอัว ไอฮักน้องอัวดีเด้อ
เว้าแล้วเด้อ
ฮักตั้งแต่แรกพบเลย
อย่าตัวอ้วนเด้อ
ไอสัญญาครับ
จ้า
อาทิพ่อน้องอัวไปอยู่บ้านอยู่เมืองกับไอเด้อ